ผมมาพื้นที่ภาคใต้หลายรอบแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่มาสิ่งหนึ่งที่เราได้รับคือ เรารู้สึกอุ่นใจเราได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากพี่น้องคนใต้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนความรู้สึกอบอุ่นที่เกิดขึ้นเพราะหัวใจของพี่น้องคนภาคใต้กับพรรคไทยภักดีนั้นมันตรงกัน 100% นะเพราะว่าพี่น้องคนใต้เป็นนักสู้พี่น้องคนใต้เป็นคนจริงพี่น้องคนใต้นั้นรักความถูกต้องพี่น้องคนใต้ปกป้องสถาบันและสุดท้ายพี่น้องคนใต้ต้องการปราบโกงใน5ข้อเหล่านี้มันตรงกับไทยภักดีทุกข้อนะพี่น้องผมจึงประกาศพี่น้องทุกท่านรับทราบเลยว่าไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนเหมาะกับพี่น้องคนใต้เท่ากับพรรคไทยภักดีเท่านั้นครับพี่น้องครับผมเชื่อว่าวิสัยของพี่น้องคนใต้ความผูกพันกับสถาบันเบื้องสูงอยู่ในหัวใจของพี่น้องทุกคนและที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ม็อบเหล่านี้กระทำการภายใต้การสนับสนุนของต่างชาตินั้นน่ะมันเลวร้ายที่สุดสมัยก่อนผมเรียกว่าม็อบคนนี้ว่าม็อบชังชาติแต่การที่คุณเชื่อมโยงกับต่างชาติ NGO ต่างประเทศเครือข่ายต่างประเทศวันนี้ไม่ต้องเรียกว่าชังชาติต้องถือว่าไอ้พวกนี้กำลังขายชาตินะพี่น้องครับผมมาพูดเหล่าสิ่งเหล่านี้ต้องการจะเชิญชวนพี่น้องให้ติดตามสถานการณ์ของม็อบต่างๆที่เกิดขึ้นและผมเชื่อว่าพวกนี้ไม่ยอมหยุดฮะประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่เนื้อหอมที่มหาอำนาจต้องการเข้ามาครอบงำประเทศไทยมันก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่ยูเครนที่กลุ่มประเทศตะวันตกเข้ามาครอบงำยูเครนและสุดท้ายยูเครนลุกเป็นไฟประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์หรือเรียกว่าราชอาณาจักรไทยมา 700-800 ปีอยู่ๆมามีไอ้คนกลุ่มนี้กลุ่มหนึ่งสมคบกับต่างชาติต้องการจะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้โดยเด็ดขาดวันนี้สถานการณ์ของประเทศปัญหาของประเทศต้องแก้ที่นักการเมืองเลวไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์โดยเด็ดขาดครับพี่น้องครับพร้อมจับมือครับพี่น้องครับช่วยกันนะครับ ต้องช่วยกันพี่น้องเราต้องช่วยกันนะครับเราต้องช่วยกันเราต้องช่วยกันนะฮะในการที่จะต้องต่อสู้กับไอ้พวกนี้นะครับพี่น้องครับ แม้พวกเราจะเป็นพรรคการเมืองตั้งใหม่ให้พี่น้องรับรู้ไว้เลยว่าเราเสียเปรียบพรรคเก่าๆพรรคใหญ่ๆทุกประตูแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราไม่เป็นรองเขาและเหนือกว่าเขานั่นคือหัวใจของการเป็นนักสู้ครับพี่น้องครับถึงวันหนึ่งถ้าเราตกผลึกในข้อมูลที่เราสอบถามความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนที่ไอ้ฝ่ายจ้องล้มล้างมันจะแก้ไขมาตรา 112 ทุกพรรคการเมืองประกาศว่าไม่แก้แต่ไทยภักดีจะเพิ่มเติมมาตรา 112 ให้เข้มงวด มากยิ่งขึ้นฮะวันนี้นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเอามือขึ้นมานะพี่น้องกรีด มีเลือดออกมานะ และเป็นตัว DNA นะ DNA ของพี่น้องกับพรรคไทยภักดีจะตรงกันเป๊ะเลยไม่มีอีกแล้วพรรคการเมืองอื่นวันนี้สำหรับพี่น้องคนใต้ต้องไทยภักดีเท่านั้นครับพี่น้องครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี